นี่ค่ะ ก็หมูยอที่ทำนะคะ ก็สำเร็จแล้ว แล้วก็ทำยำเรียบร้อยแล้ว เราก็มากินกันเนาะ กินเป็นกับแกล้มก็ได้ กินเป็นอาหารหลักก็ได้
Grattis på alla hjärtans dag!
โอ้ย darling โอ้
Ja.
Tack så mycket.
Mm, jag älskar dig så mycket.
Ja.
Ja.
อ๋อ ถ้าวันนี้จะทำหมูยอนะคะ นี่ค่ะ หมูสะโพกนะคะ เนี่ยหมูสะโพกค่ะ แล้วมาดูกันนะคะ นี่นะคะ ที่เป็นสะโพกที่ซื้อมา1 กิโลค่ะ เจี๊ยบก็หั่นแล้วก็คัดมันออกมาเนาะ ก็จะทำกินให้อร่อย ทำกินให้อร่อยแล้วสามารถทำขายได้เนาะ เนี่ยเป็นหมูสดๆเนาะ เจี๊ยบจะทำเป็นหมูยอค่ะ เพราะว่าเจี๊ยบมีเครื่องบด ถ้าไม่มีเครื่องบดก็บอกทางร้านได้เลยเนาะว่าจะไปทำหมูยออะไรพวกนี้ค่ะ ค่ะ แล้วมาดูกันนะคะ เดี๋ยวเจี๊ยบจะหั่นให้หมดแล้วก็จะปั่นค่ะ จะบดให้เป็นละเอียดนะคะ แล้วมาดูกันค่ะ นี่นะคะ พอเราหั่นเป็นอย่างนี้แล้วเราก็จะเอาเข้าเครื่องค่ะ เอาเข้าเครื่องเนาะ นี่ค่ะ เข้าเครื่องบดนะคะ เอาเข้าเครื่องบดค่ะ เครื่องนี้สารพัดประโยชน์เนาะ ทั้งบดทั้งอะไรก็ได้ เราจะทำอะไรก็โอเคเลยค่ะ perfect อันนี้ตัวที่ว่าเสียงดังหน่อยนะคะ เสียงดังนิดนึงค่ะ นะคะ จะออกมา ถ้าเราไม่มีเครื่องเราก็ให้เขาทำมาให้เลยเนาะ บดมาให้เราเลยค่ะ อันนี้เรามีเครื่องค่ะ ก็สะดวกนะคะ นี่นะคะ เราก็บดเนี่ยมันจะเสร็จแล้วเนาะ แต่ว่าเนี่ยเรามีกระเทียมตรงนี้เนาะที่มันเป็นเนี่ยเจี๊ยบใส่เท่านี้ค่ะ ใครชอบมากชอบน้อยใส่ได้นะคะ เจี๊ยบจะเอาบดไปด้วยเลยกับหมูเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ใส่ไปเลยนะ อันนี้ไว้ใส่ทีหลังตอนเราบดเสร็จนะคะ ค่ะ เจี๊ยบเราจะบดให้ดู เนี่ยกระเทียมใส่เข้าไปอย่างนี้แล้วมันจะโอเคเลยเนาะเวลาเราบด นี่หลังจากที่เราบดหมูใส่กระเทียมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาปรุงค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือผงข้าวโพดนะคะ 3 ช้อนโต๊ะค่ะ ข้าวโพดนะคะนี่แป้งข้าวโพดค่ะ3ช้อนโต๊ะค่ะ อันนี้น้ำปลานะคะ น้ำปลานี่2ช้อนโต๊ะ ค่ะ ซอสฝาเขียวนะคะ1ช้อนโต๊ะค่ะ พริกไทย ทั้งขาวและดำนะคะ อันนี้3ช้อนชาค่ะ ใส่ไปเพราะว่าเราไม่มีเด็กนะคะ ใส่ตามใจชอบเลยค่ะถ้าเรากินเผ็ดได้เนาะ น้ำตาล1ช้อนโต๊ะค่ะ ผงฟูค่ะ2ช้อนชาค่ะ2ช้อนชานะคะ2ช้อนชา น้อยๆใส่ไม่เยอะค่ะ ผงปรุงรสดีค่ะ2ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วเกลือนะคะเราจะใส่เท่านี้ค่ะเกลือเราจะใส่เท่านี้นะคะ เพราะว่าเราก็ชิมดูได้ค่ะ พอเราใส่เครื่องปรุงหลายอย่างแล้วเนาะนี่ค่ะใส่เท่านี้ค่ะเกลือค่ะ ค่ะเดี๋ยวนี้เจี๊ยบก็ขอตัวนะคะยำให้เข้ากันก่อนนะคะเรามาดูอีกทีนึงค่ะ กระเทียมนะคะที่ อันนี้เป็นที่กระเทียมเราไปบดใส่หมูเรียบร้อยแล้วเนาะ จริงๆมันจะมีกระเทียมด้วย ถ้าใครไม่มีเครื่องเอาไปปั่นเครื่องบดหมูเนาะเราให้เขาบดมาแล้วเราก็สามารถที่จะ ตำ หรือเอาไปบดได้อีกต่างหากค่ะให้ละเอียดนะคะ พอดีเจี๊ยบก็คือเอาไปบดพร้อมกับหมูแล้วค่ะอย่างที่ทำให้ดูค่ะโอเคนะคะ เดี๋ยวจะบด จะคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะค่ะ นี่นะคะนวดเข้ากันแล้ว เราไม่ต้องไปทำอะไรอีกนะคะนวดด้วยมือของเรานี่แหละ นวดนวดนวดเข้ากันแล้ว เดี๋ยวเจี๊ยบจะพาทำนะคะ แล้วก็ใครอยากจะกินให้อร่อยก็ดูตามนี้แหละค่ะ หลังจากเจี๊ยบนวดเสร็จนะคะเดี๋ยวเจี๊ยบจะเอาไปแช่ช่องฟิตสักประมาณ30นาทีค่ะ เจี๊ยบจะเอาไปแช่ช่องฟิตนวดแล้วนะแต่จะเอาไปแช่ในช่องฟิตสักประมาณ30นาที นี่ก็เหนียวเหนียวมากเลยเนี่ยเหนียวมาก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 เลยค่ะ โอ้โหตักแทบไม่อยากจะออกเลยเนี่ยเพราะเรานวด แล้วเนาะเราไปแช่ช่องฟิตสัก30นาทีค่ะ นะคะเดี๋ยวจะเอาไปแช่ช่องฟิตสัก30นาทีค่ะ ค่ะนี่เสร็จแล้วเราก็ปิดยังไม่ให้มัน เป็นเราจะไปช่องฟิตเนาะเราไม่ให้มันมี อะไรเข้าไปนะคะ เราก็จะใช้เวลาประมาณ30นาทีนะคะเรามาดูกันอีกทีนึงนะคะ โอเคนะคะเรามาดูกันอีกทีค่ะ จริงๆถ้าอยู่ในเมืองไทยนะคะเราก็ใช้ใบตองห่อแล้วมันจะมีรสชาติที่แบบ หอมกลิ่นสมุนไพรที่อยู่เมืองนอกมันไม่มีนะคะเจ๊ก็เลยซื้อ ใบเตยเนาะ นี่ซื้อมาจากร้านไทยค่ะ ซื้อมาจากร้านไทยเนาะเจ๊ก็จะตัดแล้วก็ลอง กระดาษฟอร์มร้อนอีกทีหนึ่งนะคะเดี๋ยวจะมาทำให้ดูค่ะ เนี่ยค่ะมันจะมีความหอมนะคะ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีค่ะ ในขณะที่เรารอนะคะเราไปแช่ไว้เนาะ เราก็จะเตรียมใบเตย เอามาเรียงไว้ เวลาเราออกมาแล้วเราก็มานวดอีกประมาณสัก 2-3 นาทีหรือ4 นาที เราก็จะมาวางตรงนี้ เราก็จะพัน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 เนาะเราเอาไปนึ่ง นะคะเราก็จะได้อร่อยตามที่เราต้องการนะคะ นี่ค่ะครบเวลาแช่ไว้30 นาทีเนาะ กับที่เราเตรียมไว้นะเราจะมานวดต่ออีกนิดนึง ประมาณสักกี่นาทีดี เราดูก่อนนะคะนี่ค่ะที่เราเอาไปแช่ไว้นะคะ โอ้ยเยอะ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 เดี๋ยวเจ๊จะนวดนะคะประมาณสัก ไม่เกิน5 นาทีค่ะเรามาดูกันนะคะเวลาเจ๊ห่อค่ะ นี่ค่ะพอออกมาแล้วนะคะ เจ๊ก็จะมานวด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  สักไม่เกิน5 นาทีค่ะ เดี๋ยวเราจะไปได้ไปห่อตรงนั้นนะคะ โอ้ยหอม น่ากินจริงๆเลยค่ะ สุดยอดเลย ค่ะแล้วพอเรานวดนวดแล้วเนาะ เราจะใส่ตรงนี้ค่ะ นะคะแล้วก็จะเอาใส่ตรงนี้แล้วเราเจ๊จะห่อให้ดูนะคะ เนี่ยใส่เท่านี้ก็พอละนี่แล้วเจ๊จะห่อให้ดูนะคะ ค่ะเดี๋ยวเจ๊จะห่อให้ดูนะคะ นี่ค่ะแล้วก็ นี่ค่ะ นี่เราจะได้ให้ใบเตยมันอยู่ในนั้นนะเนาะ เนี่ยค่ะ เข้าไปอย่างนี้นะคะเนี่ยห่ออย่างนี้ค่ะ นี่ทำให้เป็นรูปเป็นร่างนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่เอาห่อมาเพราะว่าเราจะทำเตรียมไว้ค่ะ หมุนไปเลยหมุนไปเลยจะได้เวลาเสร็จแล้วนะคะห่อเล็กห่อใหญ่ก็ตามใจชอบเลยค่ะ ค่ะนี่ค่ะ บิดแล้วก็บิดหัวนะคะบิดหัวแล้วก็บิดหางค่ะ นี่ค่ะจะได้ออกมาแล้วค่ะ นะคะแล้วก็เดี๋ยวเจี๊ยบจะทำให้เสร็จนะคะเรามาดูกันอีกทีนึงนะนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนึงนะคะ จะทำให้ดูแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ที่เราเสร็จแล้วหนึ่งอันเนาะเราก็จะเอาใส่ซึ้งเนาะเราจะนึ่งนะคะ นี่ค่ะเสร็จแล้วหนึ่งอันนะคะเดี๋ยวทำให้เสร็จแล้วให้ดูอีกครั้งหนึ่งค่ะ เอาใส่นึ่งแล้วมันจะแบบ รสชาติ อร่อยแซ่บอีหลีอีหลอค่ะ นี่ห่อเสร็จแล้วค่ะได้ทั้งหมด1 2 3 4 5 6นี่ค่ะหมู1 กิโลเราทำได้แค่6นะคะเรามาดูกันนะคะเดี๋ยวจะเอาไปนึ่งเนาะใส่หม้อซึ้งนึ่ง นี่หมดเกลี้ยงเลย นี่ เจ๊ก็ตั้ง ไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะเอามาใส่ นะคะหม้อ นึ่งให้ดูนะคะ แล้วก็ปิดค่ะเรามาดูกันนะคะ หั่นหอมค่ะ หั่นหอมนะคะหั่นหอมแดง เดี๋ยวเจ๊จะกินยำ หมูยอนะคะวันนี้ ยำหมูยอค่ะนี่ ค่ะ เดี๋ยวมาทำให้ดูนะคะเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนึงนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ก็มะเขือเทศ มะเขือเทศ แตงกวา รสชาติก็ปรุงได้ตามใจชอบเลยนะคะ ค่ะ นี่ค่ะที่เราหั่นของปรุงเตรียมรอเนาะ เราทำสดๆแล้วก็กินสดๆค่ะนี่ค่ะ ค่ะเรามาดูกันนะคะ นี่ค่ะ อันนี้นะคะก็คือว่า เราจะจัดจานค่ะ เราจะจัดจานแล้วนี่ก็คือเครื่องปรุงเรียบร้อยแล้วเราจะคุกกิ้งเรียบร้อยแล้วหลังจากที่หมูยอเสร็จเรียบร้อยเราจะมายำเราก็จะใส่จานนี้แล้วก็กินนะคะเรามาดูกันอีกทีนึงค่ะ นี่ค่ะอันแรกเอาออกมานะคะแล้วมาดูกันนะคะ ว่ามันจะยังไงเนี่ยเราใส่ใบเตยมันจะหอมนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าเดี๋ยวเจี๊ยบจะหั่นนะคะ เรามาดูกันนะคะนี่ ใบเตยที่เราห่อไว้นะคะเราก็จะเอาออก นะคะเราจะมาดูกันว่ามันเป็นรสชาติไหนนะคะเราจะไปยำวันนี้เจี๊ยบจะกินยำนะคะ ค่ะนี่ค่ะ เอาออกมาโอ้ยหอม Smell good หอมหอมหอมมากๆค่ะ ทำตามนี้เลยนะคะโอ้โหรับรองว่าอร่อยแน่ๆนะคะแล้วก็เนี่ย หมูยอนะนี่ นะคะหั่นกันตรงๆเลย โอ้โหสุดยอดมากนี่ค่ะ เห็นไหมคะ สุดยอดมากค่ะเห็นไหมคะสุดยอดมากค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวจะเจี๊ยบเจ้าไปยำนะคะ เนี่ยค่ะสุดยอดค่ะ ค่ะนี่หมูยอที่เจี๊ยบได้เนาะชิมแล้วอร่อยมากๆแต่ว่าอร่อยแล้วยังไม่พอนะคะ เจี๊ยบเจ้าไปยำค่ะ นี่เจี๊ยบเตรียมเครื่องไว้แล้วเนาะแล้วนี่จานก็จัดไว้แล้วเนาะ ค่ะเราจะเอาไปยำนะคะ น่าจะอร่อยสุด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 เลย โอ้โหหมูยอหอมนะคะ สุดยอดค่ะ นี่ค่ะหน้าตายำหมูยอที่เราทำกินเองนะคะ อร่อยอยากกินเผ็ดกินอะไรแล้วก็ใส่ได้ตามใจชอบแล้วค่ะหลังจากนั้นนะคะ สุดยอดมากค่ะ ค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ ก็หมูยอที่ทำนะคะก็สำเร็จแล้วแล้วก็ทำยำเรียบร้อยแล้ว เราก็มากินกันเนาะ กินเป็นกับแกล้มก็ได้กินเป็นอาหารหลักก็ได้ นะคะ ทำเป็นสูตรเจ้าค่ะหมูยอ กินอร่อย ทำไมทำยำ ถ้าชอบพริก ก็ใส่เพิ่ม นะคะใครจะทำกินแล้วก็ทำยำแบบนี้เสร็จแล้ว นะคะจิ๊บก็ฝากคลิป การทำหมูยอเนาะ ก็ทำไม่ได้ยากก็ทำกินเองได้ก็อร่อยนะคะ เจี๊ยบสวีเดนกินเพลินค่ะดูคลิปต่อๆไปนะคะ อันนี้ก็ฝากให้ พี่น้องอยากกินอร่อยก็ทำแบบนี้แหละมันไม่มีสารพิษเนาะ นะคะ ก็ขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ
Grattis på alla hjärtans dag!
โอ้ย darling โอ้
Ja.
Tack så mycket.
Mm, jag älskar dig så mycket.
Ja.
Ja.
Ja, darling.
Mm.
Ja. Tack så mycket.
Ja.
You jättesnäll komma till jag.
Mm. Ja.
Tack så jättetack.
Tjej.
Tack så mycket älskling. 14กุมภานะคะ วันแห่งความรัก สามีเซอร์ไพรส์ไปออกไปซื้อดอกไม้ ดอกไม้กับของขวัญให้ ติ้ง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  เอาเลยโอ้ยสวยค่ะ โอ้แล้วก็อันนี้ เดี๋ยวจะเผื่อโชคดีนะคะ เดี๋ยวจะขูดค่ะ แฟนค่ะ วันนี้จะทำแหนมนะคะ ก็เลยบอกให้ที่รักไปซื้อ บอกให้แฟนไปซื้อแหนม เอ้ยไปซื้อหมูจะเอามาทำแหนมนะคะ ก็เขาก็ออกไป เขาก็ได้สิ่งนี้กลับมาให้เรา <laughs> นะคะแต่อะไรเลยลิง
Mm.
เซอร์ไพรส์ที่หยอเหรอ
Ja, på alla hjärtans dag.
อ๋อเย็บแต่เหรอ
Mm.
เขาบอกว่าวันนี้เป็นวันแห่งความรัก
Mm.
สามีก็มีความสุขอย่างนี้แหละค่ะ รักเธอ ที่รักเนื้อคู่กันแล้ว
Mm.
มันคงไม่แคล้วกันไปได้
Mm.
ถ้าเคยทำบุญร่วมไว้ ถึงจะยังไงก็ต้องเจอกัน เขาเรียกบุพเพสันนิวาสสร้างสรรค์ <laughs> Love you.
Ja, I love you too.
I love you forever.
Mm.
ค่ะ นี่แหละค่ะเนื้อคู่กัน หน้าตาเหมือนกันเห็นไหมคะ
Mm. Mm.
รักนี้เพื่อเธอ
Mm.
นี่เย่ตับล็อกแล้วก็ตึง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 ลาลานี่นะคะ
Mm.
ที่แฟนเขาให้มาลอตโต้2อัน เดี๋ยวจะขูดให้ดูนะคะ ส่วนอันเนี้ยเขาบอกว่า หัวใจของเขาทั้งหมดให้เราคนเดียว จากคนที่เขารักก็คือให้เจี๊ยบ <laughs> เนี่ยค่ะ ที่รัก
Mm.
<laughs>
Hej då.
ตะลินโพอัล
Alla
ลาจัก
hjärtans dag. Valentine's Day.
นี่ วันแห่งความรักเขาเอาหัวใจให้เราหมดเลย อันนี้จะขูดค่ะจะขูดนะคะ